วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมคลายคลัง <laughs> วิ่งเร็ว5เช้า โอเค ขอลูกนก โอ้โห เครื่องปัดเร็วก็ดีอยู่นะ นักเก็ตไข่ นักเก็ตเย้ เย้นักเก็ต อันนี้น่าจะหมดแล้วอ่ะ ได้ว่าจะซา เมโอ ซาเมโตรคาสตา ให้ตายสิให้ตายสิ ฉันก็พาเธอไป นี่จากพ้นอะไร สิ้น กันนะ ฉันจะพาเธออยู่ให้ที่อยู่ใด ไม่เราเที่ยวยี่ที่ท่า ฮ่าฮ่า และ ฮะ มาทำอะไรของนายเนี่ย เอ้ย เอ้ย งั้นต้องเป็นของฉัน ได้สิ โอเคจ้า อือฮึ แปะ มาเอาสิเว้ยโยโย่ รีบเก็บเงินก่อนเดี๋ยวโจรมาขโมย อือฮึได้แล้วครับผม โอเคทำการบดขนมปัง <laughs> โอเคได้เวลาเดินตรงไป โอเค
โอ้ฉันได้ทำอะไรลูก
เล่นเกมตำปลา เล่นเกมขายของ มะเขือเทศ มะเขือ มา มะเขืออะไรได้แล้วมะเขือเทศสองชิ้น แยมสองชิ้นเหรอ แยมไม่ได้ งั้นขอแยมสองชิ้นอีกครั้ง นมสามกล่องอย่างนั้นหรือ นี่ไงได้นมสามกล่องมาแล้ว มา ไม่เป็นไร เปะ กล่องมาแล้วค่ะทุกท่าน เจ็บจังเลยฮะไอไปทำไปทำมาให้ไปโลติสไปทำไมไปทำไม ไปบิ๊กเซ่ไปทำไมไปทำไมอยากไปโล อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมไปบิ๊กเซ่ ไปทำไมไปทำไมอยากไป อยากไป จะไปกินไก่ KFC อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซี ไปทำไมไปทำไม อยากไป อยากไป จะไปกินไก่ KFC เอาสี่อันฉันจะไปแจกสี่อัน อยากไปโลตัสไปทำไมว้าว
จากคลิปที่เราเคยรีวิวเครื่องปริ้นฉลาก
อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไมอยากไป อยากไป จะไปกินไก่ KFC เนี่ยอยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไมอยากไป อยากไป จะไปกินไก่ KFC จุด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  จุนจุนตะดุนตะดุนตะรุนตะรุนโอเค นายไปทำมันนั้นนะเดี๋ยวฉันเอาไก่กัน จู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  อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซีไปทำ ลูกนี้เจ็บมากก็สำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบาย